ไหวแล้วเล่นวงมีดเล่นวงมีดเล่นวงมีดเยอะ
ตายหนึ่ง
เล่นวงมีดเยอะเพื่อนเล่นวงมีดเยอะเล่นวงมีดเยอะฮิโรชิ
เยอะคุยอะไรเหี้ยควายควาย
ไหวแล้วไหวแล้วชุบเพื่อนดีกากเล่นวงมีดเยอะฮิโรชิเล่นวงมีดเยอะมันจะหมดแล้ว
ยาชุบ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  แฟชั่นโกเฮียอะไรวะเนี่ย เก็บ ปูปิ้น ไอ้เฮีย แบบนึงใจเย็นไอ้เฮียลายตา แป๊บนึงแป๊บนึงนะ อาหาร เอ่อ
ใช่คนที่ขายปลาไหมครับ
แป๊บนึงนะเอ่อยายาชุบยาชุบยาชุบ
อ๋อ
เออสวัสดี
กระเป๋าหนึ่งสี่ห้า
ไอ้เฮียยายาปั๊มมันชื่อว่าอะไรวะ
มันเขียนว่า painkiller ครับ
มันแล้วบัตรประกันมีปะ
บัตรประกันบัตรประกันอะไรครับ
บัตรประกันอาวุธอะมีไหมเวลาเอออะ
มีครับมันมันต้องไปซื้อครับ
เดี๋ยวไปที่
เฮ้ยบัตรบัตรไปส่งหน่อยดิปะ ไปส่งหน่อยดิ
นะครับลุงผมผมครับครับบัตรแป๊บนึงครับ
painkiller กูมีแค่เอ่อมีแค่ สองอันนึงอะ
เดี๋ยวผมเอาให้ครับลุงเดี๋ยวผมเซ็ตของให้ครับ
โอเคโอเค
ลุงมี อี เอ็กซ์ พี ไหมครับพอมี อี เอ็กซ์ พี ไหม
มีมี เอาไปเท่าไหร่
เอาอีกสักร้อยร้อยหนึ่งก็ได้ครับลุงหนึ่งเก้าสี่ครับ
หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่
ครับเดี๋ยวผมกดเงินไปนะครับลุง
เงินรู้แล้วแป๊บนึงดิใจเย็นดิ
ฮัลโหลครับพี่ต๊อด
ต้องตีบัตรประกันอะ
เชิญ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 
บัตรประกันไม่รู้หาจากไหนอะบัตรประกันมันหาจากไหนวะ ไอ้บัสแล้วมันจะเข้าแก๊งได้ไหมเนี่ยเวลามันจะทันปะ
เข้าได้ครับเข้าได้ครับเข้าได้ เสียน่าจะเสียล้านนึงครับ
ไม่ต้องเกี่ยวกับเวลาใช่ไหม
ใช่ครับถ้าถ้าเวลามันเกินมันเริ่มแล้วก็เสียล้านนึงครับลุง
อ๋อ ไอ้บัตรไอ้บัตรบัตรบัตรประกันอยู่ไหนอะ
บัตรประกันมันของลุงไม่มีหรอครับ
ไม่มีอะ
มันจะเขียนว่าเวพอนอะไรสักอย่าง
ไม่มีอะ
ไม่เสียครับแป๊บนึงครับลุงดูให้ ลุงมี platinum stone ไหมครับ
น่าจะมีนะ
ลุงไม่ไม่ไม่มีไม่มีนี่เลยเหรอ ไม่มีบัตรปืนไม่มีอะไรเหรอครับ
ไม่มีเลยไม่มีบัตรเทียอะไรเลย ต้องใช้บัตรประกันมีดบัตรประกัน
ไปก่อนก็ได้ครับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต๊อดเอาให้ครับ
โอเคปะ
ขอพี่ต๊อด กำลังไปพี่กำลังไปเนี่ยกำลังออกไปพี่
เลย แล้วแล้วทำไม
กำลังออกไปกำลังออกไปครับ
<coughs> เงินเก้าหมื่นไม่เป็นไรครับปล่อยปล้นไปเลย อุ้ยทำไมแท็กมันโหดจังวะ
วายเพื่อน กูกำลังไปเพื่อนอยู่ตะแกรงแล้ว กูเพิ่งครับเสร็จ เออกูกำลังรีบไปเพื่อนน่าจะทันอยู่ ยังพี่ยังไม่ได้ไปเอาไอ้ขวดออกเลยเนี่ย ถึงธนาคารใหญ่ละ แม่งกูโดนกดดันเนี่ย ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหนที่ไหน เนี่ยกำลังไป ลุงผมผมต้องไปเล่นก่อนเขาเรียกผมไปเล่นนะครับลุง
ได้อะไรวะ
เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยตัดสินใจเลย
เชี่ยอะไรเนี่ย
งานงานพี่ก็โนบอกพี่ต๊อดก่อนพี่บอก มึงบอกพี่ต๊อดดิมึงบอกพี่ต๊อดดิ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดโทรหาพี่ต๊อดพี่เบิร์ดโทรหาพี่ต๊อดหน่อย
มึงตีใครอยู่เนี่ย
ตีอย่างนี้เราเชียร์พี่ลุงเลขอะไรครับผมฝากนี้ไว้ที่ลุงหน่อย
อ่าเฮียหนึ่งนะกดอะไรวะอ่าเลขอ่าแปดศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง กูมีสองอันแล้วนะ
ครับลุงเก็บเก็บไว้ ไม่มึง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 ไม่ต้องหนวดได้บ้างมึงตัดสินใจแค่คนเดียวเว้ยเล่นก็คือเล่นจบ เออแค่นั้นแหละ กูพาลุงมาลำบากเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรเป็นซีเรียส
นี่ครับลุง
มึงไปตีกันก่อนก็ได้ สำคัญนะ มันเสียเงินล้านหนึ่งแค่ล้านเดียวไม่ใช่หรอ
นะครับ ไม่มึงมึงมึงอยู่กับตรงไหนเนี่ยกรุ๊ปใหญ่เนี่ยกรุ๊ปใหญ่อยู่ตรงไหนพูดก่อน โอเคโอเค
ทำไมตีกันยังไม่จบอ่ะ
มันจบแล้วครับลุงแล้วก็เล่นต่อ
อ๋อเนี่ยจะลอกกันแล้วเนี่ย
ไปถ้ามาแล้วมึงก็ชนมาแล้วก็ชน
กูนั่งดูพวกมึงได้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับลุงนั่งนั่งเลยครับ ชนเลยชน ฟังเพื่อนฟังเพื่อนไม่ต้องพูด มึงจับแลมโบนี่จับแลมโบนี่ โอกลับมาฟังเพื่อนโอกลับมาโอกลับมา
หูกูพังอ่ะ กูบอกเลย หูกูแตกไอ้เหี้ยดูทรงแล้วไอ้ตัด
ลงเลยลงเลยลงเลยลงลงลง
ไอ้ตาลไอ้ตาลเล่นไหน
ไม่มึงฟังกูดันขึ้นไปมันเป็นลงสองกลุ่มมึงดันไปข้างหน้าเลยบอกเพื่อนดันขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว
วีพีจัด
โดนจับนะโดนจับโดนจับวงซ้ายวงซ้าย
กูลงแล้วกันกูลงเลย กูไปตายไปเลย จะไปดูใกล้ๆหน่อย
ไม่ตาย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 
ไปก่อนไปก่อนยัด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 กากไอ้
เอาเอาเอา
ตายแล้ว
เล่นวงมีดเล่นวงมีดเล่นวงมีดเยอะ
กากตายหนึ่งเด็ก
วงมีดเยอะเพื่อนเล่นวงมีดเยอะเล่นวงมีดเยอะฮิโรชิ
เยอะคุยอะไรเหี้ยควายควาย
ไหวแล้วไหวแล้ว
ชุบเพื่อนดีกาก
เล่นวงมีดเยอะฮิโรชิเล่นวงมีดเยอะมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วตายดิ
เหี้ย
ไอ้ต้องฟรีสัตว์ไอ้ต้องฟรี
คุยกันมึงคุยกันมึงคุยกันดิมึงคุยกัน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยฮิโรชิมึงไหวเว้ย
เพื่อนมาแล้วเราคืนแล้วเราคืนแล้ว
ฮิโรชิไหวแล้วไอ้สัตว์ฮิโรชิ รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกฮิโรชิหยุด
ไปเลยเล่นไปเลยมันไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว ควาย เสียงไปไหนอะเสียงไปไหนเสียงไปไหนควายเสียงไปไหน
เอฟดีช่วยเยอะ
เสียงไปไหนเสียงไปไหนควายเสียงไปไหน
เอฟดีเพื่อนเยอะเอฟดีช่วยเยอะ
ตายแล้วมันตายแล้วไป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 
เห็นเห็นหลังไฟไหมเพื่อนเห็นหลังไฟไหม
เอ็มดีเกินว่ะ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไปชุบไปชุบไป
ดันไปดันไป
เวลาเวลา
ปืนเขาอยู่หลังไฟนะปืนเขาอยู่พี่พี่ตากดให้หน่อยเห็นไหมเห็นไหมปืนเขาสวย
เอาไปเร็วไปเร็ว
เอ็มดีเกินว่ะ
เร็วไปเร็วเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อย
ออกมาเอาศพไปทิ้งอยู่
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางโดนโดน
เฮ้ยมันช่วยปั๊มมันช่วยปั๊มช่วยปั๊ม ไปปั๊มไปปั๊มเอ็กมันช่วยไปปั๊มเอ็ก ไปปั๊มเอ็ก
อ๋อตรงนู้นมันชุบกันอยู่นั่นนะ ตรงนู้น เอ็ม ดี ไอเปลี่ยนไม่ได้ไอไอชิโรชิกักได้นั่นน่ะถ้าชนะไฟนี้มีสิทธิ์กลืนนะด้านหลังเอาต่อนะ
มึงดูเพื่อนมึงหลังไฟยังหมดยังไอ้สัตว์มึงดูเพื่อนมึงหลังไฟดิมันจะรู้ว่าใครหมดไอ้เหี้ย
เออมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
มึงก็รู้มึงเรียกกูต่อต่อต่อป่ะเรียกกูต่อป่ะไอ้สัตว์เรียกกูต่อป่ะไอ้เหี้ยมึงกี่รอบก็แพ้พวกกูอ่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยรีได้ว่ะเอ็มดีรีได้ว่ะฝั่งนู้นรีได้ว่ะแล้วตรงนู้นรีได้ว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งสวนกันมาคนละมุมว่ะคนละมุมว่ะดูเดือดจัดดูเดือดจัดไอ้เหี้ยไฟโคตรดานไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบพี่
สูสีจัดดูดีจัด ดูดีจัด ไอ้เหี้ยสูสีดูดีจัด สภาพมาให้กูเข้าแก๊งแบบไปช่วยเพื่อนกูไม่เอานะไอ้สัตว์
โง่ไอ้เหี้ย
วายเลยเหี้ยมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมาเพื่อนมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมา
ไป หวยตายไอ้สัตว์
เหี้ยมึงกรีดร้องดิมึงกรีดร้อง
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอดีหมดสัตว์เอดีหมด
เดิมไอ้สัตว์กี่รอบ
ภาพเดิมภาพเดิมไอ้เหี้ย
ได้กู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 
คุยมึงนี่อย่ามาเลยไอ้เหี้ยนี่คุยนี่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 
ไอ้เหี้ยตอนแรกจะชนะอยู่แล้วนะเว้ยสัตว์แสดงว่ามันไปกลืนด้านหลังกันได้เว้ยเมื่อกี้เนี่ย ฮิโรชิอะมันไปเอาด้านหลังกันตรงนู้นเว้ย ด้านหลังคุมไม่อยู่ ดีนะกูมาไม่ทันโชคดีจัดไอ้เหี้ยนอกนั้นกูกลายเป็นห่อ โอ้โหเหี้ยกลายเป็นห่อหมดเลยเนี่ย
แดงป่ะเหี้ยสีแดงแก๊งแตกคุย
มันดับมามา ฟังก่อน
ไหนไอ้คุยถามหากูดิในไฟอ่ะแซดบอยอ่ะไอ้เหี้ยถามหากูดิกูเซียริแซดบอยไอ้เหี้ยถามหากูดิ
แก้เขินนี้ไปสัตว์
ไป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 ลากลากลากไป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 
แก้เขินไปเหี้ยมา
เจ็บกระจอกเจ็บไอ้เหี้ย
ไอ้เจี๊ยบเลยจอกไฟยังกากเว้ยหน้าผีไอ้หน้าเหี้ย
ไอ้มอนนี่ก็ตายกูฟรีสัตว์
นางอยู่ไหนวะไอ้สัตว์มึงไปทำมึงไปทำมาใหม่ดิมึงไปทำมาใหม่ดิไอ้เหี้ย
มีเวทีมีกากินาบ้างมีชีคุยมีฮิโรชิมีกากิ
แก๊งแตกไอ้เหี้ยตะกี้นางแก๊งแตก
คนละจับเลยไอ้เหี้ยเลยสว่างไอ้เหี้ยมึงเก่งจริงมึงออกมามึงออกมาทำแก๊งไอ้สัตว์
แก๊งแตก
ไอ้เหี้ยอย่าดีแต่
นี่ก็เสียตลอดไอ้สัตว์
เอาศพปืนหน่อยเอาศพปืนหน่อยเอาศพปืนมา
ก่อนซ่อมรถก่อน
มีศพปืนไหม
พี่อันนี้ศพปืนนะอันนี้ปืนนะอันนี้ปืนนะอันนี้ปืน
มีศพปืนไหมมีศพปืนไหม
ปืนปืนอยู่นี่พี่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ใครเอา
เอากระโปรงไปใส่
ปืนปืน
ไอ้เหี้ย
ปืนสาม
เอาเอากระโปรงไปใส่ป่ะไอ้สัตว์ไอ้เสียตลอด
ตบมันแพ้ไป
ซ่อมรถซ่อมรถเตรียมตัวออกน้อง
ซ่อมรถซ่อมรถฮิโรชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องอีกไม่ไหวเดี๋ยวร้องอีก
ไม่ไหวเดี๋ยวเล่นไม่ไหวเดี๋ยวขอเล่นใหม่อีกไอ้เหี้ยทุเรศ
น่าสมเพชไอ้เหี้ย กี่รอบกี่รอบก็แพ้พวกกูสัตว์ จบนี่ไปหาตัดกระโปรงมาใส่อ่ะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มีรถไหมพี่เชิญ
มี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 
เร็วหน่อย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 
ผมมีรถอยู่ข้างหน้า <coughs> ของตีไม่พอดิปืนบอกเสีย อุ้ยไอ้เชี่ยรถกาชากูไปไหนอ่ะ ไอ้เชี่ยรถกาชากูหายอยู่พาวเหรอวะ เฮ้ยนมนมนม ไปส่งพาวหน่อยนะครับ <coughs> เสียไม่ได้กับฮิโรชิใครชนะครับใครจะชนะครับห้าสิบใบนะไอ้หนุ่มว่าไง
ผมว่า SMD ครับพี่
ใช่เหรอเอาดี
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ผมผมว่าได้ feel ครับ
ได้ feel อะไร
feel ล้วนๆเลยครับ
อ๋อ feel กูชนะ
ใช่ครับ feel ชนะแต่ผลไม่ไม่แน่เหมือนกัน
ตอนนี้โดนห่อไปหมดแล้วนะไอ้หนุ่ม
อะไรนะครับ
ตอนนี้โดนห่อไปหมดแล้วนะ SMD อ่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่
ครับตัวเสียเลยอย่างนี้
ได้ไม่สบายครับไอ ไอยังไม่หายเลย ลูกก็ติดทั้งบ้านแล้วครับตอนนี้ เอาพาวเบิกนี่เหรอ ตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละครับ
คันไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยเจอละ โอ้ขับรถอย่างนี้ไอ้เหี้ยไม่ตายก็บุญแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยล็อกล็อกล็อกรถกดตัวอะไรวะ ไม่พบกุญแจวะนึงนะเอากุญแจยังไงวะนะ ไม่พบกุญแจวะ สกอร์เมาส์เอาได้ละโอเค
มาแล้วใช่
สภาครับ
ครับ
เต็มตัวมาเข้าแก๊งครับ
เข้าแก๊งแก๊งอะไรครับ
เอ่อเสียไม่ได้ครับ แต่น่าจะต้องรอคนมายืนยันถูกต้องไหม
สล็อตเขายังเต็มอยู่เลยอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่แล้วเริ่มรีไปแล้วด้วย
มันออกไม่ได้แล้วครับ
ลองเช็คให้อีกทีได้ไหมครับว่าแบบมันมีคนออกยังอ่ะมันน่าจะไม่เต็มปะ
ยังครับ มันยังไม่มีใครออกเลย ตอนแรกเขามีคนมาทำออกแต่เขาไม่ออกแล้วเขาบอกเขาไม่ออกแล้ว
อ๋อโอเค
ครับผม
เบอร์เบอร์ไอตอสเบอร์อะไรครับรู้ปะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหมน่าจะโดนอุ้มอยู่เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะได้ถามมันก่อน
สภาครับสภาสภา
ครับ
ไอ้คืออย่างนี้ครับคือผมอ่ะไปเช่ารถใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
ฮะ
พอมาวันเนี้ยผมอ่ะ
บ้านฮิโรชิอยู่ไหนวะอยู่ขวาปะ อยู่ติดทะเลเอ้ยอยู่ไอ้ตรงนี้ปะตรงภูเขาปะวะตรงจีเหล็ก ไปนี่ไง มาละ เฮ้ยตอนเขาบอกว่าแก๊งมึงเต็มแล้วอ่ะกูไปถามสภามาแล้วตะกี้เนี่ย
ครับใช่ใช่ใช่ลุงมันมันมันไม่ทันลุงไฟไปแล้วด้วย
โอเค
โดนไปแล้วเมื่อกี้นี่
โอเคไม่เป็นไร
ครับลุงเอาไว้รอบหน้ากัน
สู้ๆได้สู้ๆ
ครับ
ที่เก็บรถอยู่ไหนวะเนี่ย